ไปเพื่อนลุย Dark Slayer อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสาระอีกที่ผมเคยบอกนะครับว่าไอการที่เราเอา Dark ไอตัวก่อน 15 นาทีไม่ใช่ดิตัวก่อน 8 นาทีถุยว่าแต่พูดไม่มาขนาดนี้แล้ว ห้าวเหรอรอเลี้ยว หิวนะเธอกลับไปกินข้าวที่บ่อนะเพื่อน เฮ้ย มันคือ Game ขยะครับจำไว้แค่นั้น ROV เนี่ยคือ Game ขยะ โอ้ย เจอบาริชวนเข้าไปเพน นายคิดว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอ คิดว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอเข้ามากันหมดตี้ขนาดเนี้ย ลาก่อนเพื่อนๆก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมในตัวคลิปวิดีโอกันนั้นในวันนี้เราจะมาแนะนำร้านเติมเกมคูปอง ROV ดีๆร้านเจน้ำการค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทาง Top Up Center เปิดบริการมามากกว่า 5 ปีพร้อมระบบเติมคูปองผ่าน Open ID และหลากหลายราคาให้เลือกโอนได้ทั้ง True Money Wallet และบัญชีธนาคารหากใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ description ใต้คลิปเลยนะครับ Sinestrea นี่ก็ช่างลูกรักจริงๆนะครับเนี่ยไม่ว่าจะผ่านไปกี่ร้อยวันพันปีผมแม่งก็ยังเล่นแต่ Sinestrea ลงแต่คลิป Sinestrea อยู่ตลอดกาลนานเลยนะครับก็ ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านกันด้วยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ผมจะนำการมาเล่น Sinestrea solo rank เฉยๆครับไม่มีอะไรนะคือ Sinestrea มันน่ารักครับแล้วไม่ยอมอยู่น่ารักเลยผมก็ต้องอยากเล่นมันธรรมดาแล้วนะครับผม
君の虜になってしまえばきっと。
ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะช่วงนี้จะพยายามลงสัปดาห์ละ3คลิปนะครับอาจจะมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าไอ้ช่วงนี้ที่ผมเล่นผมเจอคนโยนบ่อยแล้วก็บวกกับ
Okay.
ผมก็เริ่มหมดไฟกับ ROV แล้วแหละนะครับผม ตอนนี้ผมรอแบบเขาเรียกว่าอะไรรอ Game ใหม่อยู่ <laughs> ไอ้ Honkai Star Rail ที่จะมาเนี่ย
A few moments later.
โอ้ ก่อนจะได้เก็บหยาน ตายก่อนพอดี หมายถึงเพื่อนตายนะไม่ใช่ผมตาย อย่าเพิ่งบวกกันดีกว่าเพื่อน บวกกันทำไมเนี่ยว่าแต่ทำไมทีมตรงข้ามแม่งเดิน Game เหมือนกับไอ้นี่หรือวะ <laughs> เดิน Game แปลกๆอ่ะ เหมือนไม่ค่อยตั้งใจเล่นกันนะครับเหมือนแบบเข้ามาโยนเล่น <laughs> โตโร่อย่างเงี้ยน่าจะไอ้นี่ว่าน่าจะแบบโดนแย่งตำแหน่งแล้วเกิดอาการแบบ ไม่อยากเล่นโลมขึ้นมาผมเจอบ่อยนะผมกับทีมตัวเองก็ยังเจอไอ้พวกนี้นี่ โอเค ตอนนี้โฟกัสมังกรครับไม่โฟกัสคนแล้ว ผมแพ้มาหลาย Game แล้วสัปดาห์ก่อนอะสัปดาห์นี้ผมไม่อยากชนะแล้วเกิน เฮ้ย โตโร่ตึงแล้วโตโร่ตึงแล้วจังหวะนี้ ฉันจะไม่ยอม ตายอยู่ตรงนี้หรอกนะ อุ้ย ได้อยู่นะ ถ้าไม่ถอยอะถ้าไม่ถอยอะตุยเย่นะบอกก่อนเฮ้ย โอ้อย่างน้อยได้ตัวหนึ่งก็ยังดีวะ แล้วทำไมเป็นฉัน นั่นสิเพื่อน น่าสงสารด้วยเลย ที่ตรงข้ามไม่กระโถมเกินบางที เลือดของแกน่ะเป็นของฉันนะหยาน เลือดของแกคือของของฉัน เอามาเลือดเลือด โอเค ปะลุย หยานต้องตายครับ หยานต้องตาย หยานไม่ตายไม่เป็นไร เพนตายแทนได้ ไม่ห้ามครับผมเพื่อน คุณรู้ดีครับว่าคุณเล่นพลาดตรงไหน ไม่มีใครที่จะไม่รู้หรอกครับผม แต่คุณแค่หลอกตัวเอง เวลาที่คุณด่าเพื่อนเงี้ย มันเป็นแค่การหลอกตัวเองครับ บางทีคุณเข้ามั่ว คุณเข้าไปกลางดงตีน4คน แล้วคุณก็จะไปโทษเพื่อนว่า เฮ้ยเราไม่ตามวะ เข้าได้จังหวะนี้ อันนั้นก็คือคุณรู้แหละครับว่าคุณพลาดตรงไหนอะ แต่คุณเลือกที่จะโทษเพื่อนอยู่ดี ดังนั้นอย่าหาทำนะผม ไม่ดีเลยนะ ถ้าทุกช่องผมเป็นคนแบบนั้นนะผมบอกเลยผมออกแต่ใจอะครับ เออ ตายไป เอลสู เลือดของนายเป็นของฉันนะ เอลซู ลุย go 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 โอ้โห แล้ว ผมมองไม่เห็นวง skill เพเนี่ย แม่งโดดมาตอนไหนวะ What? ไปเล่นขึ้นมาไม่ดูเลยเลย What the fuck ถึงนายจะตีป้อมเขาได้ ไม่ได้หมายความว่ามันคุ้มค่าขนาดนั้นกับที่นายต้องไปเสียป้อมหนึ่งป้อมเนี่ย ถามจริง
Is there like
โอ้ย
strawberry cake after the show?
บอกตรงว่าเสาร์อาทิตย์นี้ผมแทบไม่ได้เล่น ROV เลยเว้ย มีเล่นตอนวันเสาร์ช่วงเช้าอีกนิดหน่อย วันอาทิตย์นี่คือหยุดเลยอะแล้วคือผมก็ไม่ได้นึกว่ามาเล่นอีกทีนี่มันจะน่าปวดหัวขนาดนี้ เออ มาเลยเพื่อน ตายไป อย่าต้องตายแล้วป้าจังหวะเนี้ย โตโร่เอาด้วยอีกคนเปล่า
お前はもう死んでいる。何？
รักเพื่อนเหรอ รักเพื่อน เอ้ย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  โอ้โห เพนแม่งก็เอาจัดเกิน ตั้งแต่ต้นเกมแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ อารัมจับมัน ล็อกแท้งนี่แหละ กัดแท้งนี่แหละ จับมันเลย เพนแม่ง ulti โดนใส่ทุกอย่างจริง creep ก็ยังโดด อะไรกันครับเนี่ย ulti ใส่ creep เดี๋ยวผมจะต้องหาเวลาว่างๆทำมีม ulti ใส่ creep แล้วครับ โอ้ย
Hold on, E-Wing.
มันกือเลยเพื่อน ไปเพื่อน ลุย Dark Slayer อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสาระอีกที่ผมเคยบอกนะครับว่าไอการที่เราเอา Dark ไอตัวก่อน 15 นาที ไม่ใช่ดิ ตัวก่อน 8 นาทีถุยว่าแต่พูดไม่บานขนาดนี้แล้ว ห้าวเหรอ รอเลี้ยว หิวนะก็กลับไปกินข้าวที่บ่อนะเพื่อน เฮ้ย แต่ที่ผมบอกเลยครับเพลงคนนี้เล่นดีอยู่นะเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับผม โอ้ยมาพูดต่อนะครับไอเรื่องของ Dark เนี้ยไอตัวก่อน8นาทีที่เราเอาไปจะไม่ติด debuff หลัง8นาทีนะครับเราจะตีตัวหลัง8นาทีแรงเท่าเดิมนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็น debuff ของไอตัว Light and Dark 1นะครับผมคนละตัวกับไอ Light and Dark 2ก็คือไอตัว Infinite Slayer กับไอHoly Dragon นะครับใช่ปะ Holy Dragon ชื่อ object ตัวที่2อะไอมังกือนะชื่อ Abyssal Dragon หรืออะไรนะ Holy Dragon แหละผมว่า <laughs> Abyssal มันแค่ชื่อที่เราติ๊กบอกเฉยๆนะ
Okay.
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอเค กันเวทฉันมาแล้วนะเพน อย่าหาซ่าอีก ต้องชนะแล้วไหม ความตั้งใจของผมมีขนาดนี้มันจะแพ้ได้ยังไงแล้ว เอาแล้วผมโดนอะไรวะ What the fuck คลิปก็เข้าป้อมไปก่อน เกมแม่งร้อนแล้วโอ้โห เกม เกมกากเกมขยะ มันคือเกมขยะครับจำไว้แค่นั้น ROV เนี่ยคือเกมขยะ โอ้ย เจอบาริชวนเข้าไปเพน นายคิดว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอ คิดว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอเข้ามากันหมดนี่ขนาดเนี้ย เพื่อนครับเพื่อนครับเอา Dark แล้วก็โซนเลนล่างได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะดันป้อมล่างให้3ทางแล้วผมจะปล่อย Dark เลนล่างเลยเรามาโซนเลนล่างกันให้ครบ5คนเลยครับนะ
Okay.
มาเลยมาเลยมาเลย มาเพื่อน สวยสวย บวกได้บวกได้ ตาย2แตก2สวยพี่สวย ไปไปลุยจบบ้านครับจบได้ชัวร์ชัวร์ กล้าเล่นกันเลยเพื่อนจบได้แน่นอนผมรับประกัน จบไม่ได้ผมให้ต่อยเลย เดี๋ยวผมโอนวอลให้20 บาทเลยมาไปลุย สวย จบแล้วล่ะครับ คิว15ตัวตึงๆ Game นี้ โอเคผมปิดไมค์แล้วล่ะเมื่อกี้ผมแค่เปิดบอกเพื่อนเฉยๆนะ <laughs> Game จบแล้วก็ไม่มีอะไรต้องทำแล้วครับ GG เพื่อน ทีมนายก็เล่นกันดีนะยกเว้นโตโร่เนี่ยนะ <laughs> โอเคครับก็หากใครดูคลิปนี้จนจบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็โปรดติดตามรับชมกันไปครับและ 25 เมษายนนี้ผมน่าจะเริ่มลงคลิป Honkai Star Rail นะ Game ค่ายเดียวกับ Genshin นะครับผมค่าย HoYoverse นะครับหรือในอดีตเขาชื่อ miHoYo นะครับผมเป็นค่าย Game ที่ผมบอกแล้วผมตามมาหลายปีแล้วผมเล่นมาตั้งแต่สมัยแบบ Honkai Impact 3อะ Game โปรดเลยช่วงนั้นนะครับผม โอเคก็ตามนั้นนะฮะสำหรับ Game นี้ ก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะผมน้องซินนี่ก็คือน่ารักตลอดกาลจริงๆครับเนี่ยผมไม่เคยเลิกเล่นเลยจริงๆสักครั้งเดียวก็คงไม่แปลกหรอกครับที่เพนเขาจะเล่นเก่งอยู่นะเพราะว่าเพนเขาเม็ดฟ้านะผมนั่นเนี่ยอดีตเม็ดม่วงซะด้วยโอ้ my god นั่นแหละฮะท่านผู้ชมก็ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ